บอกข่อยห่อเขายกหมอแล้วเหรอ
เฮ้ยบ่ให้ยกขอให้พ่ออยู่นี่
ห่อไปห่อมันแบบยังใส่เนี่ยจะความใส่จะความยางมันดีเลย
โอ้อันนี้อันนี้บอกว่าให้ห่อ ซุ้มเพนดานน่ะอยู่ใต้ทางน้ำแข็ง
ย่างยังคือหอม
มันนอนมันนอน
ย่าง
ย่างลิ้นแล้วคณะคู่บ่กินเนาะ โอ้กินแล้วบัดเนี่ย
ตอนใหญ่เธอ
จุตับ
ของเขาที่ไหน
พ่อบอกข่อยห่อเขายกหมอแล้วเหรอ
เฮ้ยบ่ให้ยกขอให้พ่ออยู่นี่
ห่อไปห่อมันแบบยังใส่เนี่ยจะความใส่จะความยางมันดีเลย
โอ้อันนี้อันนี้บอกว่าให้ห่อ
บ่เอาสิเป่า ไม่เที่ยงก็มีหลายคน ไม่ใช่แก้วลูก
อันเดน่า เด้ง
ขา เจ๊ เอาถุงใหญ่มาพอ
อืม
ห่อไปห่อมาแล้ว นี่หมดดำเลย
ผู้ใดไว้ก็ได้หลายจังเด้
มันยำมันนี่ มันเนี่ย
สอง
ที่รู้เคยมาก่อนลุงหลองจะเกลียด รายการเนี้ย
เนี่ย
แม่ซ้ำแล้วหรอบ่
แหนมแหนมแหนม
แล้วหรอบ่งานเจ้าทั้งหมด
ถ้าให้นะมันหมูใส่ขวด
อือ
ยังสิใส่อีหยังอีก
โอเคเอานี่ไปพอ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาน้ำ
โอ้ตอนแบบนี้ ในโพด ใช้งัวสารคามมาเป็นโตจริงๆเบิ่ง คือย่านแท้ ถิ่มใช่นี่
เอาเมืองทางไหน
เอาบ่ได้
อันนี้เฮาเอาแนวกินแถวเฮามีบ่
เห็นใส่หม้อใกล้ๆนี่แหละ
เฮ็ดกระจกเรามี
พูดไหนเนี่ยพูดไหนพูดไหน
นี่ก็มือคนเห็นเนี่ย
แล้ว หากันแปลงก็บ่ไปซอย
ดอกจอก
ได้เรื่องไกลนะกล้องกล้องอีเตียน
มันก็ไปอุ้มเอาไก่ไว้หรอ
เพนนาเพนนา เพนนาเพนนาเพนนา
ไปเอารถเขาคง
มาข่อยเสียเบิดนกทั้งหมาทั้งแมวเว้นจักตัว มันเขาไปปวดบ่แล้วบ่ไปย้อยบ่แล้วบ่ เพนนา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  ตายแล้วลูกมึงเสียเลยหมูยังจักตัวเลย ไปย้อยบ่แล้วบ่บ่ยังจักตัวเลยบ่เห็นเรียนผ่านกล้องจักตัว ทั้งหมาทั้งใจร้ายที่ใส่เงียบกูเดียว
เที่ยที่สี่กูได้ห้ามเขาไปนอน
ตับหวานตับหวาน
ไปอยู่นี่แล้ว
ก้อยตับ
ไปไป
ไหว
ไอ้อันเที่ยงคืนค่อยไปกินอันนี้ก่อนมากินที่ก่อนโอ้ยสมันเพียเรียนแป๊บเดียวก็ฮอดคันเร่งบ่ม่วนเด้อล่ะเอาไปซ้ำโอ้ย
ก้อยตับงัว
ทั้งบีปวดทั้งบีแท้ทั้งเพีย
ก็สิเป็นหยังบัด
ใส่ทุกอย่าง
เอาหน่อยนึงมันเป็นส่วนผสม
เป็นบ่ กินบ่เป็น
ต้องแล้วคือสุด
ใส่ผงชูรสเท่านั้นแล้วแซ่บ
โอ้ยถ้าไม่แซ่บก็เอาสูตรมันต้องนิ้วคนเนี่ย
เอาเขาบักหน้าเขาบักหน้าซะอีกมาแม่
บ่โชว์เมื่อกี้ได้อยู่
เออ คำใหญ่เนี่ยเออตับหวานพี่น้องจวดจวดเลยอืม
ที่นี่พวกนี้เกี่ยงกันนะเทียนะ
เอออ่ามันไดแซ่บเฉย
เห็นแล้ว
ทั้งผมทั้งหวานเนาะ
แกงแพนด้าแล้วมันไม่เห็น
ทั้งผมทั้งหวาน
อือ
หมดเลย
ตัวมาแล้วตัวหนึ่งมาแล้วติ๊กนิกมาแล้วซุ้มแพนด้าน่ะอยู่ใต้ทางน้ำแข็ง
อืม
มันนอนมันนอน
เอ้า
ย่างลิ้นแล้วคณะผู้มากินเนาะโอ้กินแล้วบาดเนี่ย
อือ
ถ้าซอยจูก็ยังบ่กินเนาะถามเอาซอยจูบ่ครับบ่
ถามมันอยู่มัน
ถามแล้วแต่แต่ผู้ผู้ขอกินนั่นไผเสีย